เธอคือเทวดาเทวดา
ถามจริงๆเหรอนะ พี่อะ ชอบมีนาปะ
มีนาไหนอ๋อ คนที่จะเป็นแม่ของลูกน้องเพชรนี่เอง
โอ้โหพูดถึงขนาดนี้เนี่ยก็บอกเขาไปเลยสิจะได้จบ
แล้วถ้าเกิดเพชรมันผิดหวังขึ้นมาแน่ใจหรือว่ามันจะจบ
พี่เพชร
อะไร
เฮ้ยขาใหญ่มาไหม
พี่มีนามีเรื่องจะคุยด้วย
มีนาจ๋ามาเต้นฮูลาฮุปกระกวงดีกว่าไหม
เล่นสิ
นี่เลิกยุ่งกับฮูลาฮุปก่อนได้ไหม
พี่เพชรคะ มีนามีเรื่องจะขอโทษค่ะ
ว้าย อย่างนี้ก็แสดงว่าจบแบบ happy ending อะสิ นี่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 มานี่มาสองคนนี้ ไปคุยกันให้รู้เรื่องนะไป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 
เนียนไปเลยนะ โกตันสีกวงนี่
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยมึงพูดให้ชัดๆหน่อย
พี่เพชรคะ มีนาขอโทษนะคะที่แกล้งลองใจพี่เพชร มีนาเสียใจที่ไม่ไว้ใจ แต่ที่ทำไปก็เพราะมีนาเจ็บมาเยอะปวดมาเยอะมากค่ะ
อืม
โธ่ ชีวิตมีนาเจอแต่คนเลวๆถึงไม่ไว้ใจใคร แต่แปลกนะ ไม่ว่าจะเจ็บมากแค่ไหนมีนาก็ตัดใจจากพี่เตี้ยไม่ได้สักที
เอ่อถ้าถ้าถ้าตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัด ก็ ก็วางไว้เฉยๆแล้วก็ลองมองหารักใหม่ก็ได้
แต่ถ้ายังตัดใจไม่ได้แล้วจะไปรักใครได้ล่ะคะ
ก็รักตัวเองไง
โอ้ คมอ่ะ
คมขนาดเนี้ย เสร็จพี่เพชรแง่แง่
ทำอะไรไอ้เพี้ยน
เอ่อดูพี่เพชรกำลังมีความรักอะ
เหรอ ไม่ใช่ว่าร่วมมือกับพีมะทำเรียลิตี้เหรอ
ลุงโม พูดอะไรอะ นี่พี่เพชรก็เป็นพี่ฉันนะแล้วนายก็เป็นเพื่อนฉันด้วยคิดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโหยโมโห
โอ้ โมโห กลบเกลือนเนาะโอ้โห กลัวเขาจะรู้ทันนะเด็ก เพชรเอ้ย
เออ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 บ้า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  รอยใส นั่งหน้างอคอหักเป็นปะทูอยู่ได้มาเล่นฮูลาฮุปกระกวงดีกว่าไหม
ไม่เอาไม่เล่น
โอ้โห นี่ไอเสียจะไปชวนไอ้พลอยใสมันเสียเวลาเลยชวนมันไปก็เท่านั้นเพราะว่าไอ้พลอยใสมันปัด
ใครปัด
อ่ะอ่ะใครปัดใครปัดก็เรื่องอ่ะชวนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมเล่นที่แท้ก็ปัดสู้เด็กสร้างไม่ได้ให้ปลาดุกดำ
โอ้ย
นี่เลว
ถ้าไม่ป๊อจะเล่นแข่งกันป้า
อ้าวปะล่าปะล่าจะมีต่อให้แขนเดียวเลยก็ได้
ได้ อยากจะเห็นพลอยใสเอวใบไม้ไหวนักใช่ไหม
ได้กลัวจะไม่ไหวมากกว่า
ไปเลยเอาไปเลย
ดูดูดิ
ฮะ
เป็นไง เอิ้งอะเด้
ยัง
คอยดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเข็มกัดหลุด
กล้อง กล้องอ่ะ
บ้าเหรอกล้องที่ไหนเล็กขนาดเนี้ยเข็มกัด
โอ๊ยกล้องที่ใช้ถ่ายเรียลิตี้พี่เพชรกับมีนาไง
ฮะ พี่พลอยใส นี่พี่ร่วมมือคุณพีมาแอบถ่ายพี่เพชรเหรอ
ใช่แล้วครับน้องสำลี นี่ฟังนะแล้วถ้าหากว่าแผนนี้สำเร็จนะครับคุณพลอยใสเนี่ยก็จะได้เป็นโปรดิวเซอร์ไฮโซใช่ไหม
พี่ไม่นึกถึงจิตใจพี่เพชรบ้างเลยเหรอ
ก็ ถ้าไม่มีใครไปบอกพี่เพชรอะ พี่เพชรก็ไม่ต้องเสียความรู้สึกหรอก นะฉันแค่อยากลองทำงานอื่นบ้างอะในทำงานที่ฉันไม่เคยทำอะนะนะอย่าบอกพี่เพชรเลยนะ
ได้เราไม่บอกพี่เพชรก็ได้
เพราะคนที่สมควรจะเป็นคนบอกพี่เพชรคือตัวพี่พลอยใสเอง
ฮัลโหลพี่เตี้ยทำอะไรอยู่คะ อ๋อ เมาเหล้า
ว้ายมีแฟนสวยอย่างนี้เมาเหล้าได้ไงมันต้องเมารักสิวะ
แล้วกินกับใครอยู่ล่ะคะ อ๋อ เมหน่อยอ้ำแนน
โอ้โหไปกินหลายคนด้วยมันต้องกินกับแฟนสิวะ
ต่อไปนี้นะคะ เชิญพี่กินเหล้าให้สบายใจเลยค่ะ
อือหือ น้ำใจก็กว้างขวางนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ต่อไปนี้ เราต่างคนต่างไป
โอ้โห อ้าว คนสวยยังไงกันเนี่ยงง
เมาแล้วฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะงั้นฟังใหม่นะคะ ไปตายซะเถอะไอ้เตี้ย
โอ้โห รุนแรงมากคำสุดท้าย เออตกลงตกลงคนสวยเลิกกับแฟนแล้วคนสวยสบายใจขึ้นไหมจ๊ะ
ค่ะสบายใจขึ้นมากเลยค่ะที่ได้เลิกกับมันสักที ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ พี่เพชรที่ให้กำลังใจ
เออ เออไม่เป็นไรจ้ะคือว่า <coughs> พี่เพชรเนี่ยนะ ก็พร้อมเสมอแหละ ที่อยู่เคียงข้างกับมีนา แต่ว่า มีนาจ๊ะ ขอเพชรอะ เป็นมากกว่าเพื่อนได้ป่ะ คือว่า แบบ
ไม่ได้
ไม่ได้ อะไรไว้แสบโอ้โหมาทำไมตอนนี้วันเนี้ยไอ้ง้อ
แสบที่ไหนซีเบลสีน้ำตาลวิ่งโง่ กวงน่ารู้แต่มึงน่ารู้หรือเปล่าว่ากำลังโดนแอบถ่ายเรียลิตี้อยู่ไว้โง่
จะบ้าเหรอน้องเพชรไม่ใช่ดารานะครับจะได้มาถ่ายเรียลิตี้
<laughs> มันโง่จริงๆเลยมันเป็นเรื่องที่ไอ้พีมะกับไอ้พลอยใสเนี่ยหลอกให้ลือลากกับอามีนาไงไอ้โง่โง่
ไม่จริง ไม่จริงใจอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมต้องมาหลอกถ่ายเรียลิตี้ด้วยอ่ะ
แต่มีนาไม่ได้หลอก
ไม่ได้หลอก แสดงว่าตั้งใจจริงๆแรงอ่ะ บอบ บอบบาง ไม่ไหว โอ้ยไม่ไหวบอบบางโอ้
เฮ้ยไอ้เพชรมึงนี่ดราม่าพอๆเคนธีรเดชเลยกวงนี้น้ำตาแทบไหลเลยว่ะ
ย
ใช่ละหมดหน้าที่ของเราแล้วเทพบุตรอย่างเราเนี่ยกลับไปซับน้ำตาเล่นดีกว่าเนอะ
ดีเลยไปเลย
เดี๋ยว บอกมีนามาเดี๋ยวนี้นะไอเรื่องเรียลิตี้อะไรนั่นน่ะมีนาไม่รู้เรื่อง
บอกตรงๆเลยนะกวงก็ไม่รู้เรื่องและกวงก็ไม่ได้บอกว่ามีนารู้เรื่องด้วย
ใช่บอกตรงๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะว่าไม่รู้เรื่องว่าก็ไม่ได้บอกว่ารู้เรื่องอิตาเพชรมันก็ไม่รู้เรื่องมันคิดไปเองทั้งนั้น
เดี๋ยวนะ ถ้าโกตันเสียกวงไม่รู้เรื่องพี่เพชรไม่รู้เรื่องมีนาไม่รู้เรื่องแล้วใครรู้เรื่อง
พลอยใสไง
พลอยใส
เธอคือเทวดาเทวดาเทว